สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ส่วนลูกเต๋าในตรงนี้ได้ทอยเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะอ่ามันได้มีปัญหาเนาะคลิปดับไปนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้อ่า Seven of Cups นะคะ Three of Cups The Devil นะคะ อืม Nine of Swords Four of Swords Four of Wands นะคะ แล้วเราเปิดก่อนเลยนะ ก่อนที่จะอ่านเนาะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวคลิปจะดับไปอีกเนาะ เดี๋ยวกลัวมีปัญหาอีกนะคะ เราขอเปิดก่อนเลยนะ อ่า ตรงนี้ก็คือจะเป็น อ่า Five of Pentacles Ten of Pentacles นะคะ แล้วก็ Four of Cups Five of Wands แล้วก็ Initiative of Wands นะคะ อืม แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็น อ่า Keep an Open Mind Unrequited Love แล้วก็ อ่า Engagement นะคะ แล้วก็ Let's go Divine Feminine Expression นะคะ ในตรงนี้นะคะเราก็จะสามารถบอกได้ว่าเขาคิดยังไงและเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ โดยรวมของคุณนะคะ อันนี้ก็คือโดยรวมเนาะ รวมถึงลูกลูกเต๋าด้วยนะคะ คุณจะได้พบเจอสิ่งแปลกใหม่ สิ่งประหลาดใจ หรือสิ่งที่เซอร์ไพรส์คุณในในหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าหลากหลายรูปแบบในตรงนี้ หรือหลากหลายแง่มุมมองในตรงนั้นที่คุณมองว่ามันเป็นสิ่งพิเศษหรือเซอร์ไพรส์ในของในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะบ่งบอกถึงการนำพาไปสู่ความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ และสิ่งใดก็ตามนะคะ ที่จะนำพาให้คุณนั้นไปเจอสิ่งเหล่านี้นั้น จะทำให้คุณนั้นไขข้อข้องใจไม่ว่าคุณนั้นจะมีอะไรกันก็แล้วและก็แล้วแต่จะมีปัญหาคาใจอะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ยคำถามขึ้นมานะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไขข้อข้องใจจะเคลียร์นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ฟาดฟันกันอยู่หรือผิดใจกันอยู่หรืออ่าเป็นเรื่องประเด็นกันผ่าจิตใจผ่าอกกันอยู่ในตรงนี้นะคะ จะทำให้คุณนั้นมีความสุข แล้วก็อ่าสมหวังกันได้ แล้วก็มาผลิบานมาสดใสเป็นดอกไม้บานอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ แล้วถามว่าเขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ และความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาคิดที่อยากจะแต่งงานกับเรา เขาอยากจะไปต่อกับเรานะ และเขามีความรู้สึกดีให้กับเรา แต่ว่าในตอนนี้ยังก่อนนะคะ ยังไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ เพราะว่ามีอุปสรรคต่างๆนานาที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะไปต่อได้ แต่ในตรงนี้เรามองว่าถ้าคุณนั้นมีคู่ เขาเองเขาจะเก็บความรู้สึกนะ แต่ถ้าตัวเขามีคู่คุณเองคุณก็จะเก็บความรู้สึกแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตนเองนะคะ ในตรงนี้ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคนมีคู่ในตรงนี้คุณจำเป็นต้องตัดก่อนนะ คุณต้องตัดจบคน คนของคุณ แล้วคุณก็ต้องเลือกคนที่คุณนั้นต้องการก่อนนะคะ คุณถึงจะได้สมหวังนะ แต่ถ้าคุณคิดจะเก็บเอาไว้เป็น สาม คนในตรงนี้ไม่ได้นะ อืม เพราะว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปได้ยาก และเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็คนที่โสดกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ อ่า คนที่โสดกันทั้งคู่ที่ไม่ยัง ที่ยังไม่ได้สมหวังกันในตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในตรงนี้ยังไม่สมหวัง ก็ให้คุณนั้นน่ะเรียนรู้ถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็นำเรื่องราวต่างๆในตรงนั้นมาเป็นประสบการณ์ แล้วก็เรียบเรียงกันใหม่ วางแผนกันใหม่นะ เพื่อที่จะ อ่า เข้าถึงเข้าหาบุคคลที่อยู่รอบกาย หรือครอบครัวของคุณ พี่น้องของคุณก็ได้ หรือคนที่อยู่หลายล้อมของคุณน่ะนะคะ เอาชนะใจเขาให้ได้ หรือรวมถึงคน อ่า รวม รวมถึงตัวคุณน่ะค่ะ ต้องจะ ต้องเอาชนะคนในครอบครัวของคนรักของคุณ หรือตัว ตัวคนรักเองในตรงเนี้ยนะ ต้องเอาชนะใจบุคคลเหล่านี้ให้ได้ แล้วก็คนรักของคุณให้ได้นะ คุณถึงจะได้สมหวัง แต่ในช่วงเนี้ยคุณจำเป็นที่จะต้อง อ่า นอยไปก่อนนะคะ นอยผิดหวังเศร้าใจไปก่อน แต่ถามว่าคนรักของคุณคิดถึงคุณไหม คิดนะคะ ส่วนคุณเองคุณก็คิดต่างคนต่างเหมือนกับว่ามีความรู้สึกเดียวกัน มีความคิดที่ตรงกันนะคะ ต่างคนต่างเหมือนแบบเป็นกระจกส่อง ส่องกันอยู่ในตรงนี้ อยากจะไปต่อ อยากจะไปถึงจุดมุ่งหมายซึ่ง ซึ่งกันเดียวกัน คือชัยชนะคือจุดเดียวกัน มุ่งหมายคือจุดเดียวกัน โฟกัสเป้าหรือโกเดียวกันนะคะ Keep an o- Keep an open mind ในตรงนี้ให้คุณเปิดใจนะคะ Unrequited love ใน ในตรงนี้อาจจะเป็นรักที่ยังไม่สมหวังหรือยังไม่ถึงเวลาในตรงนี้นะคะ แล้วก็ Enlightenment ในตรงนี้ก็คือไม่ว่าคุณนั้นจะมีคู่ก็ตามนะ คุณมีคู่คุณก็อยากจะไปต่อกับคนที่คุณนั้นถูกใจ แต่ส่วนคนที่โสดกันในตรงนี้ก็ยังอยากที่จะไปต่อ คุณยังอยากที่จะมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันอยู่ในตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ให้คุณนั้นสู้ต่อไป ให้คุณ Let's go เดินต่อไป ให้คุณนั้น อ่า ทำในสิ่งที่คุณนั้นต้องการ วาดฝันรอ รอคอยนะ และในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะมี อ่า บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้หญิงหรือ หรือใครก็ตามนะ หรืออาจจะเป็นแม่ของคุณก็ได้นะคะ เป็นมารดาผู้ที่เป็นผู้หญิงในตรงนี้อาจจะมาให้คำแนะนำหรือเป็นไกด์ให้กับคุณก็ได้นะ อืม เขาจะมาบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณนั้น อ่า มีความเหมือนกับ อ่า รู้สึกได้ว่า อืม คุณต้องทำแบบนี้นะ เป็นแนวทางนี้นะ ถึงจะ ถึงจะสำเร็จนะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ยังไงแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะสามารถเดินต่อไปได้ สำหรับคนมีคู่จำเป็นที่ต้องตัดคนใดคนหนึ่งเพื่อเลือกคนใดคนหนึ่งก่อนนะ ถึงจะได้ไปต่อนะคะ แต่ส่วนคนโสดในตรงนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ แต่เพียงแค่ว่าให้คุณนั้นสู้นะ สู้แล้วเดินต่อแล้วไปต่อนะ จะมีคนคอยให้กำลังใจอีกเยอะเลยนะคะ อีกมากมายเนาะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้น อ่า จะได้ถูกเซอร์ไพรส์ในตรงนี้ก็คือการที่จะได้พัฒนาไปต่อนะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณนั้นยังคิดยังมีคำถามคาใจหลากหลายรูปแบบหรือแง่มุมในตรงนี้จะนำพาให้คุณนั้นไปพบเจอถึงความมั่นคงนะ และทุก ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกไข จะถูกแก้ ด้วย ด้วย ด้วยความสามารถของคุณนะ ไม่ว่าคุณนั้นจะคิดทำอะไรกันก็แล้วแต่ ขอให้คุณนั้นน่ะสามัคคีกันเข้าไว้นะ มีส่วนร่วม มีความคิดที่สอดคล้องกัน คิดไปในทิศทางเดียวกัน นะ คุณจะสมหวังได้ง่ายเลย แต่ถ้าคุณยังมีความคิดที่ขัดแย้งกันอยู่ในตรงนี้นะ คุณก็จะดูเหมือนกับว่าไม่สามัคคีกันเนาะ คุณก็จะไปในคนละทิศทางกัน อันนั้นก็คือจะทำให้ล่าช้าไปอีก นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ต้องสามัคคีกันเนาะในตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับในหัวข้อในวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับหัวข้อที่ว่าเขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดที่อยากจะไปต่อกับคุณ และเขาอยากจะสมหวังกับคุณ เขาเห็นคุณเป็นคนรัก เป็นคนที่เขานั้นต้องการเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัว จบ ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอ ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ